ถึงโรงงานอย่างแรกมาเลาะเบิ่งครับ เลาะเบิ่งผัก ตามประสาคนมักปลูกครับ โอ้เบิ่งสลัดที่ผมแยก จากแปลงขึ้นมากระถางครับ งามไว้ครับ งามไว้ก็อยู่ในแปลงอีก พูดอะ ใกล้พอกินละ อันนี้เอาออกมาลุ้น โอ้ ขึ้นใจผมบ่โดนก็จะได้กินละ โอ้ฝนตกหลายอันหอมป้อมผมนี่บ่มักฝน ใบซ้ำเบิด แต่ผักบุ้งมีแหล้วแนวมันมักฝนน่ะเดี๋ยวมันก็งาม มีแต่แนวมากินซะเด้ครับเนี่ย นี่ หนอนกินไปโป่งขึ้นมาใหม่ นี่ก็หนอนกินไปโป่งขึ้นมาใหม่โอ้ <laughs> ตรงนี้ว่ามันหายไปนี่มันแม่นแล้วเนี่ยครับ หนอนก็ไม่กินดีเด้อครับนี่ โอ้ปลูกกันเบิดครับ